ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ชอบหวยนะครับ วันนี้ก็ จะจะได้สรุปหวยลาววันนี้นะครับ ที่มีเรื่องคร่าวๆดังต่อไปนี้นะครับและก่อนอื่นก็ผมขอฝาก คลิปนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาให้งมงาย ให้ชมเพื่อความบันเทิง หรือให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็จะสรุปหวยลาวนะครับ <coughs> ห้านี่ครับผมก็คิดค้นสูตรใหม่มาอีกนะครับ คลิปนี้สูตรสูตรนี้ก็ ชนกันเยอะเหมือนกันนะครับ เข้าเข้ามานะครับ ซึ่งจะมีสูตร ชนร้อยเนี่ยเห็นไหมล่ะครับ ชนร้อย อ่านี่ครับมันมันมันชนนะครับ เนี่ยมันมันมันชน <coughs> เห็นไหม เนี่ยชนเก้า แล้วก็บางทีก็มาสองตัวสามตัวด้วยนะข้างบนนะครับ อันนี้มันบางตัวก็ ก็ชนข้างล่างมี มีทั้งข้างล่างด้วย แต่ผมไม่ไม่ได้ทำไอ้เนี่ยแต่ผมไม่ได้ อ่าแต้มสีให้นะครับ แต่มันก็ออกมาทั้งล่างด้วย แต่นี่ผมเอาชนร้อยอย่างเดียวนะครับ เห็นไหม ชนเก้าก็มาเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ อันนี้ชนแปดซึ่งมันมันจะมีงวดงวดงวดถัดไปงวดหนึ่งมัน มันมันจะไม่เข้านะครับ มันแล้วก็ถัดไปอีกมันก็เข้าเข้าเข้ามาแล้วก็ไม่หยุดเป็นงวดนี้มันก็เข้าอีกนะครับ ผมถึง จะไม่ให้รู้ในสูตรเนี่ยครับ ผมปิดไว้ เพราะว่ามันหยุดแค่งวดมันก็เข้ามานะครับ นะครับ มันก็เข้ามาเรื่อยๆบางทีมาสองสามงวดสี่งวด นี่งวดที่สี่มันจะเข้าไหม ผมก็ไม่ได้ การันตีนะครับว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับ ให้ท่านวิจารณญาณเอานะครับ ที่ผมก็ ทำขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้ดูได้เอาไปเก็บเป็นข้อคิดหรือไป เสี่ยงนะครับ ไปเสี่ยงโชคก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมไม่ได้การันตีว่าเออตรงนี้แม่นต้องถูกแน่นอน อันนี้ไม่ใช่นะครับ อะไรมันก็เป็นไปได้เสมอนะครับ นี่ครับมันก็ชนแปดนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ชนสี่ ชนสี่ก็ออกสี่นะครับสี่หกเก้า ตอนนี้ ชนอะไรล่ะครับ ชนแปดก็ออกแปด แปด เก้านี่ก็มาหลักสิบด้วย นี่ครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ชนชนหกนะครับเนี่ยอันนี้มันจะเป็นสามหกอันนี้เป็นห้าหกนะครับสูตรที่ผมคิดค้นมา แล้วก็ ถ้าไม่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยยังไงผมก็จะมาลงออกหรือไม่ออกผมก็จะมาลงลงต่อนะครับผมก็จะมาทำให้ท่านเรื่อยๆให้มาดูนะครับดูเป็นว่าเป็นข้อคิด เอ่อท่านจะเชื่อจะเอาไปซื้อจะเอาไปเล่นหรือไม่เล่นก็ก็ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ดูดูไปเรื่อยๆนะครับผมจะมาลงเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่มันก็ออกทั้งล่างล่างด้วยนี่ผมเขียนไว้เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยออกล่าง เนี่ยออกออกทั้งล่างทั้งบนเนี่ยมันก็มาของมันนะครับไม่ปักหลักนะครับ มันก็จะบนมั่งล่างมั่ง แล้วผมก็หามาผสมผสานเข้ามาคิดให้ท่านแต่ผมก็ ทำไว้แล้วล่ะที่สรุปวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะไม่ยาวนะครับคลิปนี้ เอาแบบเนื้อๆเน้นๆนะครับ เนี่ยอันนี้มันก็ชนที่ผมชอบนะครับชอบในใจแล้วล่ะ เนี่ยเนี่ยมันก็ชนนะครับเนี่ย เนี่ยสองสองตัวนี้ก็ไปชนกับตัวนี้นี่เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ห้าก็ชนชนด้วยเนี่ย นี่ท่านว่ามันจะมันยังไงล่ะมันชนจะจะลองดูก็ได้นะครับแต่ผมนี่ชอบ หลักร้อยนี่คือห้าครับผมผมชอบไว้แล้วล่ะ เนี่ย เอาอย่างนี้ผมสรุปเลยนะครับ นี่นี่นี่เนี่ยลืมดูนะครับเนี่ยเนี่ยมันชนกันนะครับเนี่ยเนี่ยไอตัว ไอตัวตัวที่ เนี่ยเห็นไหมมันชนเท่ากันเลยเนี่ย หนึ่งกับสองนี่ชนเท่ากันเลยครับ เนี่ย ชนแปดชนแปดแปดตัวนะครับ อันนี้สาม สามนี่ชนสี่ ห้า ชนสามนอกนั้นก็ชนอย่างละหนึ่งนี่เก้าเก้าก็ชนสี่นะสี่กับสามนี่ชน เนี่ยเท่ากัน หนึ่งกับสองนี่ก็แปด แปดแปดตัวนะครับชนเท่ากัน อ่านี่ครับผมสรุปให้แล้วครับ เนี่ยลาวสิบสามธคหกสี่วันนี้ เนี่ย เนี่ยผมชอบอันนี้บนนะครับ ก็เราก็ไปคูณล่างอะไรมั่งล่างก็คูณไว้นิดๆหน่อยๆเสริมไว้กันไว้ แต่ว่าอันนี้ผมชอบบนครับ ก็เหมือนกับเก้าห้านั่นแหละครับผมว่าเป็นบน อ่าเป็นบนมันก็ออกบนจริงๆนะครับเก้าบน เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมขีดไว้อย่างนี้คือผมชอบคือเด่นคือเน้นเน้นของผมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวรองก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นตัวรองก็เหมือนกับที่เหมือนกับแปดสองหวย อย่างหวยไทยนะผมชอบเก้ามันก็มาออกแปด แปดสองนะครับ อย่างนั้นแหละเห็นไหมมาอะไรก็เป็นไปได้ เนี่ยเนี่ยก็ ห้าหนึ่งสองเนี่ยผมขีดไว้คือผมเด่นผมชอบตัวนี้ อ่าก็เหมือนกับที่ผมชอบเก้าห้านั่นแหละครับแต่พวกนั้นก็เป็นตัวรองลงอันนี้ก็สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองอ่าแล้วก็สอง หนึ่งนี่กันอ่าเนี่ยกลับไว้ อ่าแล้วการนี่ล่างนะครับล่างแต่มันก็อาจจะเป็นบนได้อันนี้ก็ไม่แน่ก็กันไว้ที่ผมทำให้เยอะๆอย่างนี้ก็กันไว้ให้ท่านได้ดูว่าจะไปเสี่ยงหรือจะเอานิดๆหน่อยๆก็ แล้วแต่ท่าน อันนี้อันที่ผมชอบนะครับคือหนึ่งสามส่วนมากหวยลาวมันจะมาอย่างนี้ มันมันจะมาด้วยกันทั้งบนทั้งล่างทั้งอะไรมันมันจะมาเหมือนกันอย่างหนึ่งอะไรนี่มันจะมาข้างหน้ามันเหมือนกันหลายงวดแล้วผมสังเกตมานานแล้วกันผมถึงเขียนให้ว่า หนึ่ง หนึ่งขึ้นก่อนเข้าแต่อย่างเงี้ย หนึ่งสาม กับหนึ่งเก้า เนี่ยหนึ่งเก้าพวกนี้ก็เป็นตัวรอง ตัวรองมา แต่ก็อย่าไปทิ้งมันนะครับ เนี่ย แต่วันนี้ไม่รู้ว่ามันจะออกไหม ถ้าออกก็ดีไปนะครับก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าไม่ออกก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะผมไม่ได้การันตีว่ามันจะออกหรือไม่ออก ขอให้ทุกๆทุกท่านก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับวันนี้หวยลาว อ่าโชคดีทุกท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับก็คอมเมนต์อะไรมาอะไรยังไงก็คอมเมนต์มานะครับผมก็ยอมรับนะครับทุกๆท่านนะครับ ครับสวัสดีครับ